สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่หมอ
สวัสดีค่ะ
เราเจอกันอีกแล้วนะคะ
ตายละวันนี้มีอะไรมาเซอร์ไพรส์หมออีกแล้วจ้า
คำถามอีกแล้วหนูสงสัยเก่งจริงๆ
เธอไปดูอะไรมาทำไมเธอสงสัยเก่งอย่างนี้
น้องเป็นคนที่สงสัยใช่ไหมคะพี่หมอ
อ๋อเหรอโอเคมา
หนูอยากรู้ว่ายาหิ้วเนี่ยมันดีจริงไหมพี่หมอแล้วราคามันถูกจริงไหม feel แบบเขาหิ้วมาจากต่างประเทศไหม feel แบบตามท้องตลาดซื้อใส่ถุงมาแล้วหิ้วกลับมาแบบเนี้ย
ต้องเข้าใจก่อนนะว่ายาเนี่ยมันเป็นความควบคุมเนาะขึ้นชื่อว่ายามันไม่ใช่เครื่องสำอางใช่ไหมมันต้องมีพรบที่ควบคุมนะคะดังนั้นเนี่ยเวลาที่บอกว่ายาหิ้วเนี่ยคือมันก็ไม่รู้ว่าของจริงหรือเปล่าเนาะแต่ว่าปกติมันก็จะจำหน่ายในสถานพยาบาลหรือว่าร้านขายยาเนาะจะต้องมีการสั่งจ่ายเนาะอย่างเช่นสมมติว่าโบท็อกซ์นะคะที่เราฉีดกันอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบผ่านโรงงานผลิตมีการควบคุมอุณหภูมิแล้วเวลาเขาหิ้วมาเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าเขาใส่ความเย็นควบคุมความเย็นมาถึงแม้จะเป็นยาจริงเนาะควบคุมความเย็นมายังไงกว่าจะมาถึงมือเราเนี่ยมันก็คงอาจจะตายไปแล้วจาก 100% เหลือ 20% อย่างเงี้ยเธอฉีดแล้วเธอมันจะตึงไหมล่ะ
ถึงว่าบางคนฉีดมาแบบไม่เห็นผลเลยแสดงว่าเขาใช้แบบนี้นี่เองรับหิ้วมา
ก็มีหลายเหตุผลอันนั้นก็เป็นหนึ่งในนั้นดังนั้นเนี่ยยาหิ้วเนี่ยอาจจะเป็นยาจริงก็ได้แต่พอมันผ่านกระบวนการที่มันไม่ควบคุมอุณหภูมิมาเนี่ยประสิทธิภาพมันลดลงทำไมมันถึงถูกลงเพราะว่าเขาแบบหนีภาษีมาไงหิ้วหิ้วหลบๆมาใส่แบบโหลดใต้ท้องเครื่องบ้างหรือว่าซุกนู่นนี่นั่นมาบ้างเนาะดังนั้นเนี่ยการควบคุมอุณหภูมิเนี่ยมันไม่ได้เลยยาหิ้วอย่าไปซื้อดีกว่า
จำไว้นะคะทุกคนว่าอย่าไปซื้อ
บางคนแบบเก่งไงเคยฉีดบ่อยซื้อยาหิ้วมาฉีดเองอย่างเงี้ยก็มี
คุณหมอฉีดเองเลยเหรอคะ
จริง ฉีดเองเลยจ้ามี
เลิศอยู่นะแล้วก็อันตรายสุดๆ
ใช่เคยเจอฉีดมาปุ๊บคิ้วตกหน้าเบี้ยวยิ้มไม่เท่ากันดังนั้นอย่าหาทำทุกคน
อย่าหาทำนะคะ
ยาพุ่งยาหิ้วอย่าไปซื้อนะคะไม่ใช่ของจริงนะคะถึงแม้จะเป็นของจริงก็ไม่มีคุณภาพค่ะ
ทุกคนฟังไว้นะคะแล้วพี่หมอ PRP หนูเห็นแต่ละคลินิกราคาต่างกันมากหลักพันหลักหมื่นบ้างอย่างเงี้ยทำไมราคามันต่างกันล่ะคะพี่หมอ
PRP คืออะไร
นั่นสิคะ PRP คืออะไรคะทุกคนรู้ไหมพี่หมอ PRP คืออะไรคะ
PRP ย่อมาจาก Platelet Rich Plasma นะคะก็คือเราเนี่ยเจาะเลือดของเรามานะคะแล้วก็มาปั่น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 เนาะก็จะได้เป็นตัวเกล็ดเลือดออกมานะคะก็จะมีชั้นที่เป็นตัวน้ำเหลืองตัวเกล็ดเลือดแล้วก็เม็ดเลือดแดงก็จะเป็น3ชั้นเนาะแล้วก็จะมีเม็ดเลือดขาวด้วยนิดหน่อยนะคะตัวที่มีประโยชน์ก็คือตัวเกล็ดเลือดตัวนั้นเขาเรียก Platelet Rich Plasma นะคะส่วนตัวน้ำเหลืองเนี่ยมีเกล็ดเลือดบ้างแต่ว่าน้อยนะคะแต่ก็ยังพอใช้ประโยชน์ได้ดังนั้นเนี่ยเราจะเอาส่วนตรงนี้มาฉีดอย่างเช่นฉีดที่หน้าเนี่ยก็จะช่วยให้ซ่อมแซมฟื้นฟูผิวหน้านะคะฉีดที่เข่าก็จะช่วยเรื่องปวดเข่าเนาะแล้วก็ฉีดเอาไว้ให้ใช้ก็ได้ทำให้แข็งตัวมากขึ้นแล้วความแตกต่างของมันคืออะไรก็คือที่จริงเนี่ย PRP เนาะการที่เกล็ดเลือดมันเนี่ยเราต้องเอาไปปั่นถูกไหมต้องมีทิวใส่เลือดถูกไหมความต่างคือตรงนี้แหละทำไมบางที่ถึงถูกทำไมบางที่ถึงแพงเครื่องที่ใช้เนี่ยก็คือต่างกันเครื่องมีอย.ไม่มีอย.
เครื่องผ่านมาตรฐานของสหรัฐอเมริกาหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้เป็นเครื่องที่ผ่านอย.แบบได้เกล็ดเลือดที่มีคุณภาพนี่แหละราคาถึงต่างกันคือซึ่งเราไม่รู้ว่าเกล็ดเลือดนั้นอ่ะมีกี่เปอร์เซ็นต์เกล็ดเลือดนั้นอ่ะดีไหมคือมันไม่ได้แค่ปริมาณเนาะแต่ว่ามันเป็นคุณภาพของเกล็ดเลือดด้วยอันนั้นแหละคือประเด็นสำคัญ
อ๋อ ที่ราคามันต่างกันก็เพราะแบบนี้นี่เองค่ะ
ใช่เพราะเครื่องเพราะทิวที่ใส่เลือดอะค่ะก็ต่างกันดังนั้นนั่นแหละ
อย่างคลินิกหมอพลอยก็มีนะคะ PRP นี่
นี่ของเราได้ใบ cer เลยนะคะจาก Regen Lab เลยนะคะดูอันนี้เลยนี่เชื่อถือได้นะคะเป็นเครื่องมาตรฐานของสวิตเซอร์แลนด์เลยนะคะผ่าน
อ่า
USFDA ด้วยดังนั้นเนี่ยเชื่อถือได้ค่ะได้ทั้งฉีดหน้าฉีดเข่าฉีดน้องชายฉีดผู้หญิงฉีดอะไรได้หมดเลยน้องส่งน้องสาวได้หมดนะคะแล้วก็
อ่า
tube เนี่ยมันจะมีแบบรุ่นที่ sterile เนาะก็คือไม่ปนเปื้อนเลยตัวเนี้ยเราจะใช้ฉีดเข่าเพราะว่าเข่าเนี่ยมันต้อง sterile มากๆก็คือหมายว่าปลอดเชื้อ
อืม
ถ้าไม่ปลอดเชื้อมาติดเชื้อในเขานี่งานใหญ่และงานงอกเลยจ้าไม่ใช่ PRP ที่ไหนก็ได้ต้องทำแบบปลอดเชื้อสุดๆ
ใช่ค่ะทุกคน
โอเค
ค่ะ